ที่เราคุณตาคุณยายและคุณหลานจะออกไปแคมปิ้งกันอีกถึงจะมีฝนเราก็ไม่กลัว มีฝนนั่นแหละมีความสุขคลาสสิกดีโอเคเดี๋ยวเจอกันที่จุดแคมปิ้งนะครับ เติมน้ำมัน ภรรยาลงไปซื้อเสบียงร้านสะดวกซื้อ นะฮะคุณนายแวะที่ไหนต้องซื้อทุกที่ ตามใจเธอ นายมาแล้วเสบียงอะไร ซื้อเสบียงอะไรมามั่งวันนี้
เยอะๆเลยค่ะ เครื่องดื่มคุณสามี
ฝนตกไม่กลัวนะนี่ไม่กลัวฝนตกนะ
ไม่กลัวกลัวไม่ตก
โอเคเดินทางต่อ มาแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดก่อนเข้า แคมปิ้งวันนี้เราจะไปที่ภูกามยาว คุณนายซื้อกับข้าว แวะซื้อไก่ต้มน้ำปลาลองชิมดูไก่ต้มน้ำปลา
ตัวนี้ 240ครึ่งตัว 120 แต่อันนี้60 บาทครึ่งตัวก็เท่ากับ2
ที่แก่งคอย
ทานน้อยก็เป็นกล่องได้ค่ะเลือกได้ แล้วก็มีข้อสาม
นี่ไก่ต้มน้ำปลาแม่ค้าคนสวยหั่น วิธีการหั่น น่ากินมากเลย ขนมปัง นี่ไม่เคยเห็นนานเลย ไส้กรอก ได้อะไรมากลงไปตลาดนัดแก่งคอย
ไข่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลานะ
มะนาว
มะนาวไก่ต้มน้ำปลาที่แก่งคอยจะอร่อยเท่าองครักษ์หรือเปล่าไม่รู้อะไรมา
แบนยูจีน
ได้ลูกชิ้นโอเค
ได้ไข่ม้วนลูก
ในม้วนเราเดินทางเข้าที่พักกันแล้วนะครับวันนี้ภูกามยาว2 ปีแล้วไม่ได้ไปวันนี้จะแวะไปเยี่ยมภูกามยาวซะหน่อย ครับทางเข้าไปภูกามยาวนะฮะ
เซเว่นเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ด้านข้างนี่จะมีร้านค้าเปิด เพราะว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับถ้าวันธรรมดาก็อาจจะมีมั่งแต่ไม่เยอะ
ให้แล้วจะให้
ทางเข้าภูกามยาว นะฮะเป็นเส้นทางเข้าไปสู่
ไปโรงเรียน
ไหล่เขาเชิงเขานะครับ
ไปโรงเรียน
บรรยากาศยังดีเหมือนเดิม
ไปโรงเรียน
โอ้ย โรงเรียนเขาปีเสาร์อาทิตย์วันจันทร์เธอได้เห็นหน้าขึ้น
ถึงแล้วครับทางเข้าภูกามยาว2 ปีแล้วที่เราไม่ได้มา
อุ้ยคนเยอะด้วย
วันนี้เรามาโอ้มีคนเยอะพอสมควรวันเสาร์ นี่ภูกามยาวจอดตรงไหนก็ได้ โอเคครับ ไร่ภูกามยาว วันนี้เรามาตรงกับสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือ เพื่อนร่วมทางนะฮะมาจัดงาน คนละ200 บาทเราก็เข้าร่วมกับเขา มี จับของขวัญด้วยกำลังจับของขวัญกันอยู่นะครับ มีสมาชิกมากางเต็นท์กันเยอะเลยทั้งนอนในรถ เต็นท์ สมาคมออฟโรดวันนี้คึกคักมากที่ไร่ภูกามยาวครับ งานนะฮะทีมงานจัดงาน เราเดินไปดูเขาจับของขวัญกันของขวัญหางบัตรครับ
ปกติแล้วห้วยปือจะไม่ให้เปิดให้กางเต็นท์นะครับ
หน้าเวทีจับของขวัญ
แก้วด้วยสวยด้วยสีแดงด้วย โอ้ my god ไม่ได้ถูกนะใบนี้แพงด้วย power bank ด้วย5ชิ้นตบมือให้พี่เขาหน่อย
ออกร้านด้วยออกร้านด้วย
อย่าลีลา
เรื่องของผัดกะเพรา ดองเบอร์เกอร์
หมายเลขที่ออกผ่าตัดแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาวันนี้เลยนะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
กาแฟคลาสสิกมาก
293ครับครั้งที่1ครับ2เครื่องปรับ โต๊ะ เอาตัวนี้คืออะไรอ่ะภาษาจีน
จับของขวัญตอนเย็นๆครับพวกที่มาร่วมงาน
20 อันนี้ผู้มีอุปการะคุณของฉัน ออสิเอาคู่นี้ไปดิ <laughs> โอเคเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณครับ026ครับผม
คนไหนมาตั้งแต่เช้าบ้างมีไหม โอ้โหมีเหรอฮะ เที่ยงเที่ยงมีครับเที่ยงเที่ยงส่วนใหญ่จะเที่ยงเที่ยงใช่ไหมฮะ อันนี้มาทุกตอนเลยฮะมาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมมีไหมฮะ มาตั้งแต่เมื่อวานเหรอพี่โอ้โห อ่ะนะครับผมสบายๆแล้วกันนะครับผมตัวนี้ชื่นชอบผลงานเพลงไหนก็ ลองแนะนำได้แล้วกันนะครับผม
บริเวณกอไผ่ฮะมีเต็นท์ หลายเต็นท์มากฮะประมาณ เกือบ30 เต็นท์
วันที่ใจฉันเจ็บ เธอก็ดึงฉันไป แล้ววันหนึ่ง ขอบคุณเราที่มอบให้ด้วยนะครับ ชื่นชอบผลงานเพลงไหนก็ตะโกนขึ้นมาได้นะ บ้างแล้วกันนะครับ
ปลาหมึกย่าง
ท่านใดสายเพื่อชีวิตไหนขอมือหน่อย เยี่ยมมากขอบคุณครับผม
ทำไมต้องแอบถ่ายขนาดนั้นล่ะ
มี เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไว้ดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอม ทรมาน
มีความสุขไหม
มาก
ส่งเสียงให้กับตัวเองหนึ่งทีแล้ว ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ หลับไหล ดูไรเดียงสาเป็นคนเดิม ยามเธอตื่นดวงตาสดใส เธอเปลี่ยนไปเธอดูห่างเหินเย็นชาจนเกินธรรมดา แต่รักฉัน คือฝันไป คือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้ รักในใจ ดวงดาวเมื่อแสง ใจรอเท่าไหร่ดังแสงอาทิตย์ส่อง รักในใจเอาไปเลยภูผาเอาสิแต่ฉันชอบลงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งานคงเลวไม่มีงานทำเอา โอ้ย หากันบ่ได้ดอก โอ้ มันมีท่าอยู่นะกันนะขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อย